สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาดูของใช้ในห้องน้ำนะคะว่าแม่บ้านคุณแม่อินเตอร์นะคะมาดูว่าสตาร์ใช้อะไรนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะนี่คือ Vessel of Sakura นะคะ เป็นน้ำมันนะคะเป็น shower oil นะคะ นี่นะคะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะขนาด 200 ml นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะว่าอยู่ประมาณไหนนี่เลยนะคะก็เป็นน้ำมัน เป็น shower oil นะคะเป็นครีมอาบน้ำที่ผสมน้ำมันนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากๆนะคะก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนๆลองดูกันเคยใช้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้ คิดว่ามันจะทำให้ผิวชุ่มชื้นมากกว่านะคะแล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยเป็นสเปรย์ใต้วงแขนนะคะ Rich Milk and Cherry Blossom นะคะก็เป็นแบบนี้กลิ่นก็หอม นะคะ และก็มีตัวที่เป็น Bubble Bath นะคะเป็น Bath Pearl นะคะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำใสๆนะคะแล้วก็เอาไปแช่ในอ่างเวลาจะอาบน้ำก็แช่ประมาณ2เม็ดนะคะแล้วก็มันก็จะ ละลายออกมานะคะแล้วมันก็จะทำให้กลิ่นหอมนะคะอันนี้ก็จะเป็นออยล์เหมือนกันนะคะ เป็น Bath and Body นะคะ นี่เลย Summer Fruit Blend with Ripe Raspberry นะคะ Strawberry แล้วก็ Blackberry นะคะ แล้วก็มีชาขาว อันนี้ก็น่าสนใจนะคะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะคุณผู้ชมเผื่อว่าใครที่แบบอยู่ต่างประเทศแล้วก็มัน หนาวเนาะก็แช่บาสอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็อันนี้ของเด็กนะคะ ก็แนะนำไม่ได้แพงมากนะคะรู้สึกว่านี่น่าจะประมาณ ไม่กี่ปอนด์นะคะเดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะ นี่บอกว่า Nourish Dry Delicate Skin นะคะสำหรับผิวแห้งแล้วก็ผิวบอบบางนะคะ Used for skin which may be prone to eczema นะคะคือ เป็น natural salt นะคะเป็น Dead Sea Bath Salt ซึ่ง มันดีมากๆนะคะเหมาะกับผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวบอบบางนะคะอันนี้เด็กก็จะชอบกลิ่นก็หอมด้วยนะคะเพราะว่าแกะแล้วเมื่อกี้ดูข้างในแล้วก็ดมกลิ่นเรียบร้อยนะคะก็คือ หอม เลยไม่มีสีด้วยนะคะ เป็น natural เป็นธรรมชาติ ไม่มีสีก็เป็นสีขาวเลยนะคะ เป็นเกลือแบบ แช่อ่างนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ คือสีขาวเลย ไม่ผสมสี ไม่เจือปนอะไรเลยนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ เป็น natural salt นะคะ นี่ไง not sting us แปลว่าไม่เพิ่มสารอะไรทั้งสิ้นนะคะ โอเค เป็นเกลือที่มาจากเดซี โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่วยทำให้หลับได้ง่ายนะคะ เป็น อันนี้ก็ Dead Sea Salt นะคะ อันนี้เป็น Lavender and Jasmine นะคะ เป็นดอก Lavender กับดอกมะลินะคะ แล้วก็ ที่สำคัญ Vegan ด้วย ได้ถุงใหญ่เลยนะคะ Westlab นะคะ คือ 1 กิโลนะคะ ถุงนี้ ก็จะประมาณนี้ กลิ่นลาเวนเดอร์จะช่วยในการที่ทำให้เราแบบหลับง่ายนั่นเองนะคะ โอเค นี่คือ Product ที่เอามาแนะนำวันนี้นะคะ เกี่ยวกับของใช้ในห้องน้ำของใช้เด็กแล้วของใช้คนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย อันนี้คือผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แต่ส่วนมากเราก็เลือกใช้อันนี้ อันนี้ก็ของเจ้าตัวน้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ของคุณแม่ อันนี้ก็ใช้ได้ทั้ง mommy แล้วก็ daddy นะคะ ก็อยากจะมาแนะนำค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังถ้ามี Product อะไรใหม่ๆ หรือว่า Product อะไรที่เราซื้อใช้ซ้ำนะคะ ก็จะมาบอกต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บาย